อีกคนหนึ่งก็คือพลทหารเอสโซ พลทหารเอสโซนั้นโตมากับคุณยาย คุณยายเป็นคนเลี้ยงมา คุณยายจึงเล่าทั้งน้ำตาว่าจริงๆแล้วพลทหารเอสโซนั้นใกล้ปลดประจำการ แต่ก็ต้องมาด่วนเสียชีวิตเสียก่อนนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีพลทหารเอสโซซึ่งเป็นลูกหลานชาวอุดรธานี สังกัดร13,003ถูกสะเก็ดระเบิดและกระสุนเจาะหลังขณะปฏิบัติหน้าที่ที่ศรีสะเกษและสิ้นใจจากไป คุณยายวัย 64 ปีเปิดใจทั้งน้ำตาว่าหลานชายใกล้ปลดประจำการแล้ว แต่ก็ต้องมาเสียชีวิตจากไป ภูมิใจที่หลานสละชีพเพื่อชาติ จากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่กองทัพภาคที่2และกองทัพภาคที่1ซึ่งยังคงมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ มีรายงานการสูญเสียกำลังพลเพิ่มโดยยอดทหารที่พลีชีพในการปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้าเสียชีวิตเพิ่มเป็น 21 นาย หนึ่งในนั้นก็คือพลทหารวสันต์ขานหัวโทน ชื่อเล่นว่าเอสโซ สังกัดค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์นะครับ เป็นลูกหลานชาวอุดรธานีอยู่ที่หมู่บ้าน เทื่อมนะครับตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ รายงานระบุว่าพลทหารวสันต์หรือพลทหารเอสโซได้รับบาดเจ็บสาหัสจากสะเก็ดระเบิดและกระสุนปืนเข้าบริเวณด้านหลังขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่หน้าแนวอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษก่อนจะเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวและเพื่อนทหารร่วมรบ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่ 131 หมู่ 13 บ้านเทื่อม ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นบ้านของพลทหารวสันต์มีคุณยายกับคุณป้าอาศัยอยู่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าอาลัย ทั้งนี้มีกำลังพลจากค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ร13,003 เดินทางมาช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่ตัดหญ้าเก็บกวาดบริเวณบ้านเพื่อเตรียมสถานที่รองรับการเคลื่อนย้ายร่างของพลทหารวสันต์กลับภูมิลำเนาขณะเดียวกันเพื่อนบ้านต่างก็มาร่วมแรงร่วมใจกันตระเตรียมอาหารเพื่อรองรับญาติพี่น้องและผู้ที่จะเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยนอกจากนี้ชาวบ้านยังช่วยกันจัดเตรียมเมนูอาหารซึ่งมีทั้งส้มตำข้าวเหนียวไก่ทอดและปลาทอดนะครับนางบุญปันวิชัยวงศ์วัย 64 ปีซึ่งเป็นคุณยาย ของพลทหารวสันต์หรือพลทหารเอสโซ คุณยายบุญปันเปิดใจทั้งน้ำตาว่าหลานชายเข้ารับราชการทหารมาได้กว่า1 ปีเป็นการสมัครใจเข้ารับใช้ชาติเดิมมีกำหนดจะปลดประจำการในเร็วๆนี้ก่อนเกิดเหตุสูญเสียอย่างไม่คาดคิด คุณยายบุญปันเล่าว่า 17 นาฬิกาของเมื่อวานลูกสาวโทรศัพท์มาแจ้งข่าวการเสียชีวิตของเอสโซตนถึงกับทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งร้องไห้เพราะยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียหลานชายที่รักมากแม้จะรู้สึกเสียใจอย่างที่สุดแต่ลึกๆก็รู้สึกภูมิใจที่หลานได้พลีชีพเสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติในขณะเล่าเรื่องนางบุญปันต้องปาดน้ำตาอยู่ตลอดเวลานางบุญปันบอกอีกว่าเอสโซเป็นหลานที่ดีในสายตาของตนพ่อแม่ของหลานแยกทางกันตั้งแต่เขาอายุเพียง9 เดือนหลังจากนั้นตนเป็นผู้เลี้ยงดูหลานมาโดยตลอดแม่ของเขาไปรับจ้างทำงานหาเงินมาดูแลครอบครัวทั้งตนและลูกชายโดยยายไม่ได้เป็นเพียงแค่ยายแต่ทำหน้าที่เป็นแม่ให้แก่หลานเอสโซด้วยเมื่อเอสโซเริ่มทำงานและมีรายได้ก็นำเงินมาให้ยายอยู่เสมอเก็บเงินอีกส่วนหนึ่งไว้สร้างบ้านซึ่งขณะนี้บ้านยังสร้างได้เพียงโครงยังไม่แล้วเสร็จคุณยายบุญปันยอมรับว่าก่อนหลานจะกลับมาพักครั้งล่าสุดไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกันมากนักเนื่องจากตนไม่ได้อยู่บ้านในช่วงนั้น คุณยายบุญปันบอกว่าถ้าดวงวิญญาณของเอสโซรับรู้ ยายขอให้หลานไปดีมีสุขชาติหน้าถ้ามีจริงก็ขอให้ได้กลับมาเป็นลูกเป็นหลานของยายอีก แล้วก็ปาดน้ำตานะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นความสูญเสียที่เกิดขึ้น เป็นกำลังใจให้แก่ครอบครัวคุณยายบุญปันด้วยนะครับ